มาอีกแล้วเต้าหู้โมคินะคะเต้าหู้โมคิตัวนี้รอบนี้ผิงจะทั้งทอด ในน้ำมันปกตินะคะสำหรับแบบบางคนเขาไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่หม้ออบลมร้อนด้วยเพราะว่ามีคอมเมนต์บอกว่าเวลาทอดใส่น้ำมันแล้วเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ลองดูนะ นี่ เนื้อสัมผัสมัน ดึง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 อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งใส่ทั้ง หม้ออบลมร้อนแล้วก็ทอดน้ำมันเดี๋ยวทอดน้ำมันจะลองหั่นบางแล้วก็หั่นหนา เดี๋ยวจะแบ่งไปใส่หม้ออบลมร้อนแล้วก็ แบ่งทอดด้วยโอเค ลอง เทสอันแรกดู เทน้ำมันเจียวไข่ใส่ลงไปทีนี้ ติดกระทะเลยนะ ให้ลองเทสดูเฉย ทอดต่อ เฮ้ยมันพองอยู่นะแบบนี้ นี่น่าจะกรอบ นี่เละ พองแล้วพองแล้ว สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ไหม้แล้ว ไหม้หรือยัง ความพองแบบ อลังการงานสร้างมาก เดี๋ยวนะ มันกำลังจะยุบโอ้ยร้อนร้อนร้อน อันนี้ทอดมาร้อนๆเลยนะคะเนี่ย มันยุบอ่ะอุ๊ยแต่มันกรอบอยู่นะผิงจะกินกับน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ลวกปากก่อนซะเนาะ นี่ เอาตัวนี้ที่มันกรอบๆอ่ะ เฮ้ย ทอดก็ได้ เดี๋ยวต้องชิมแบบ เธอ น้ำจิ้มหมูกระทะเปรี้ยวเผ็ด เธอ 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 ว้า เดี๋ยว จะถั่วมาใส่ เธอ น้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มขอใส่ถั่วเพราะว่าตอนที่แล้วโอ๊ยแต่ว่าถั่วมันเข้ากับน้ำเข้ากับ อันนั้นมากกว่าน้ำจิ้มไก่ไหม เธอ ว้า ทอดกระแซบอยู่แต่ว่ามันบ่พอง ถั่วเพิ่มความมันแห้ง ไม่มีหม้อทอดก็ทอดในน้ำมันก็ได้ค่ะ เฮ้ยสดเด้อบัดนี้ หม้ออบลมร้อนก็เอาไว้หั่นละ น้ำจิ้มหมูกระทะเปรี้ยวเผ็ด เจอถั่วเข้าไป แต่มันยุบ ร้อนร้อน ก็อาจจะมัน ถ้าใครแบบ healthy หน่อยก็ใส่หม้ออบลมร้อน สำหรับผิงอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ เออว่ะ ฟีลเหมือนกินลูกชิ้นทอดอ่ะ เธอ แซ่บเด้อว่าไป เอาไปทำกับข้าวก็ได้นะเขาบอก มันก็ทำได้หลายเมนูอ่ะ เหมือนกินเต้าหู้ปลา ที่มันเป็น แต่หนึบกว่าเต้าหู้ปลาค่ะ อร่อยกว่า เอา คือแซ่บ เราจะเอาไปยำทีเนี้ยเมนูต่อไป ถึงแบ่งไปใส่หม้ออบลมร้อน หน้าตามันไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ดู เธอ แต่กินกับน้ำจิ้มไก่กับใส่ถั่วอร่อยสุด แต่หมูกระทะก็อร่อย เอาก็เป็นแต่ย่านแท้ ซดเธอ ถั่วเหลืองเจอถั่วป่น น้ำจิ้มหมูกระทะ The best มาก ลองดู ใครที่ไม่ชอบกลิ่นของถั่วเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะค่ะ ยิ่งทอดยิ่งไม่มีเลย กดลงไป อิ่มนะ อร่อยมาก เอาหัวประกัน โคตรอร่อย สำหรับใครที่กินยาก มันไม่เหมือนเต้าหู้ก้อนที่เราใส่ในที่มันเป็นก้อนๆนะคะ ที่มันก้อนละ7 บาทอะ คนละ feel เลย โมคิที่รักเดี๋ยวจะไปซื้อแบบถั่วเห็ดหอมเจอแล้วไปตำเธอไปตำอร่อยมาก อันนี้ที่ผิงอบไว้ โอ้โห อันนี้ก็น่ากิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โคตรกรอบเลย แบบเนี้ย จับยังไงวะ เดี๋ยวนะ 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 แบบนี้มันจะกรอบกว่าค่ะความรู้สึก โอ้ย ร้อน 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 เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไว้กินให้มันย่อยก่อน